สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราอยู่กันที่ วัดอุทยาน วันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางขุนกอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ตัววัดนี้นะครับสร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2200 นะครับก็คือในสมัยอยุธยา ช่วงกลางๆแล้ว ครับคือเข้าใจกันว่าบริเวณเดิมนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นอุทยานก็คือเป็นพื้นที่ส่วนของพระมหากษัตริย์ ก็คือในสมัยพระเจ้าอู่ทองเนี่ยซึ่งเป็น รัชกาลที่1ของอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเสด็จหนีโรคร้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในละแวกนี้เนี่ย ในย่านนี้เนี่ยก็ยังจะมีวัดที่เกี่ยวกับ องค์พระเจ้าอู่ทองอยู่หลายวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดปราสาทวัดปางหลวงแล้วก็ วัดแคใน นะครับแต่พอโอเคพอเรื่องโรคระบาดเนี่ย มันระบาดหมดไปแล้วใน อยุธยา ท่านก็ เสด็จกลับไปครองเมืองอยุธยานะครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นเหมือนกับอุทยานนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างวัดขึ้นมาแล้วก็เลยชื่อว่าวัดอุทยาน นะครับ ตัววัดนี้เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าผ่านเวลาไม่ว่าจะเป็น ภัยสงครามช่วงสมัยเสียกรุงนะครับแล้วก็ผ่านวัดร้างคือเคยเป็นวัดร้างนะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะขึ้นมานะครับแล้วก็มีการบูรณะอย่างจริงจังเนี่ยคือเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับโดยเจ้าวาดรูปแรกคือหลวงปู่เพิ่ม นะครับซึ่ง เป็นพระเถระผู้ใหญ่ ที่ ผู้ได้รับความเลื่อมใสของประชาชนแถวนี้เยอะมาก นะครับคือหลวงปู่เพิ่มเนี่ยท่านเนี่ยทุกๆเช้าท่านก็จะพายเรือไปรับ บาตรนะครับก็ไป รับบาตรของญาติโยมนะครับแล้วพอเขาเจอคนค้าขายพายเรือผ่านมา ท่านก็จะมอบแผ่นทองหนึ่งแผ่นให้พ่อค้าแม่ค้า นะครับ ที่ทำบุญตักบาตรนะครับ ให้ไปติดไว้ที่หัวเรือ ก็ปรากฏกันเลยว่าการค้าขายร่ำรวยดีกันเหลือเกินนะครับทางวัดก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับก็คือเรือทองเศรษฐี ซึ่งเป็นหนึ่งในสยามเลยครับแล้วก็มีพระเครื่องที่เป็นของหลวงปู่เพิ่ม นะครับโดยมนต์ของท่านก็ ไม่ยากนะครับก็คือท่องกัน ไม่ยากนะครับก็คือ นะสีเลนะสีเลแล้วก็สีเลนะ นะครับ ก็แค่นี้ นะครับ ก็คือวัดอุทยานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมีประชาชนมาสักการะกราบไหว้ขอพรในเรื่องค้าขายกัน นะครับ ก็ตัววัดนี้นะครับก็ถือว่า ติดอยู่กับ แม่น้ำเจ้าพระยาเลย นะครับ ก็ การเดินทางมานะครับ คือตัววัดนี้เนี่ยอยู่ เส้นถนน ทางคู่ขนานศรีนครินทร์นะครับ ก็เมื่อเราวิ่งเข้าไปในตัวกรุงเทพนะครับ เราก็จะวิ่งเข้ามาจนถึง ถนนที่เป็น ถนน 4140 นะครับ ก็วิ่งตามทางมาซึ่งเราก็จะผ่าน ตัววัดโพเอนก่อน นะครับ ก็มาทางด้านขวานะครับ ก็จะถึงตัววัดอุทยานนะครับ วันนี้ก็ประชาชนค่อนข้างเข้ามาสักการะอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ หากใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาไหว้พระกันนะครับ สำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ